เออให้ดีเออมองกล้องหน่อยลูก น้ำใจ
ได้บุญใหญ่
คือก่อนหน้านี้เราเคยคุยกันไว้ว่าไงครับ เรื่องทำบุญ
ก็เคยคุยกัน พอดีทำงานด้วยกันนะครับ แล้วก็เลยว่าจะ บอกกันว่าเออพอช่วงปีใหม่จะไปทำบุญบริจาคโลงศพแต่ไม่มีตังค์
อ๋อไม่มีตังค์
ยังไม่ได้ทำ
คนจน
อ๋อวันนี้ได้รับเงินมาเนาะก็เลยทำบุญร่วมกันเผื่อจะได้เกิดมาเจอกัน กับเพื่อนๆแก๊งนี้อีก ตอนนี้เราอยู่ในกู้ภัยฉะเชิงเทรานะครับ
ลงขอนแก่นลงมาด้วย